กลับมา การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนก็เตรียมความพร้อมในการรองรองรับรักษาวัฒนธรรมประเพณีการเที่ยวต่อไปนะคะ การบริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนรวมทั้งทิศทางในการพัฒนาของแผนถึงในเรื่องของการและการท่องเที่ยวของจังหวัดไปในอีกสี่
มีเกียรติและเจ้าที่ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมบทบาท ผู้นำท้องถิ่นและชุมชนของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เอ่อ พอแปดโมงครึ่งนะมาที่นี่ก็เก้าโมงแล้วก็จะไปประชุมอีกสามคณะ ตอนนี้ตอนนี้จะไม่ได้มานะใช่ไหมครับ ตอนนี้ท่านทั้งหลายที่มาเนี่ยที่มาเนี่ยมากครับ เที่ยวตั้งแต่ใช้เงินน้อยๆนะ สมัยก่อนเรียนรามเรียนรามแห่ร้อยเดียวนะรุ่งเรืองทัวร์เนี่ยร้อยเดียว นั่งรถแล้วก็เที่ยวไป ไปทั่วทั่วประเทศตะวันออกกลางอิสราเอลไปเนี่ยไปเที่ยว เป็นรางอ่ะ คือครับ เคยเห็นนั่งท่วมในรางไหมคือนั่งเป็นแถวต่อเป็นรางอ่ะเป็นรางมือล่องชั้นรางระบายน้ำเนี่ย ผู้หญิงลงผู้ชายลงนั่งกันเนี่ยแล้วก็จะมีคนเอาไม้กวาดมากวาดไล่ไล่